หนูกระท้อน ตอนชาวพุทธที่ดีกับหนูกระท้อน ในเช้าตรู่ของวันหยุดปิดเทอม กระท้อนกำลังช่วยคุณแม่เตรียมอาหารสำหรับไปทำบุญที่วัดในเช้าของวันนี้ คุณแม่คะ เราเตรียมปิ่นโตไปวัดเรียบร้อยแล้ว หนูต้องเอาอะไรเพิ่มไหมคะ นอกจากอาหารแล้วก็มีขนมหวานและผลไม้ ดอกไม้ ธูปเทียนด้วยจ้ะหนูกระท้อน กระท้อนยิ้มรับที่คุณแม่บอก และเตรียมของใส่ตะกร้าอย่างเรียบร้อย เสียงเคาะประตูดังขึ้น กระท้อนเดินออกไปเปิดประตูหน้าบ้าน ก็มองเห็นว่าคุณยายถือปิ่นโตเตรียมไปวัดเรียบร้อยแล้ว จึงเชิญคุณยายเข้ามานั่งรอในบ้าน สวัสดีค่ะคุณยาย เชิญคุณยายมานั่งพักดื่มน้ำก่อนนะคะ จ้าหนูกระท้อน หนูกระท้อนเชิญคุณยายมานั่งที่เก้าอี้รับแขก พร้อมเอาน้ำดื่มมาให้คุณยายอย่างมีมารยาทและนอบน้อม สักครู่คุณแม่ก็มานั่งข้างๆกระท้อนและกล่าวสวัสดีคุณยาย สวัสดีค่ะคุณยาย ดื่มน้ำนั่งพักสักครู่นะคะ จ้า กระท้อนเป็นเด็กน่ารักเสมอเลย มารยาทเรียบร้อยมากๆ น่าเอ็นดูจริงๆ ขอบพระคุณนะคะคุณยาย เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปแต่งตัว เตรียมไปวัดนะคะ กระท้อนเดินเข้าห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า คุณครูกันตาเคยสอนในห้องว่า หากเราจะไปวัด เราต้องแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะ คือเหมาะสมกับเวลาและสถานที่ ถ้าเราไปโรงเรียนวันเปิดเรียน ชุดนักเรียนคือชุดที่เหมาะสม แต่ตอนนี้เราไปวัดกับคุณแม่และคุณยาย เราควรใส่ชุดที่สีไม่ฉูดฉาด เรียบร้อย ไม่สั้น หรือรัดจนลุกนั่งลำบาก ไม่รัดรูป กระท้อนจึงเลือกใส่ชุดสีขาว กระโปรงยาวคลุมเข่า รวบผมอย่างเป็นระเบียบ แล้วเดินลงมาหาคุณยายและคุณแม่ กระท้อนเก่งมากจ้ะลูก แต่งตัวเหมาะสมกับการไปทำบุญที่วัดมากเลย คุณแม่ คุณยาย และกระท้อนเดินไปวัดด้วยกัน ไม่นานก็เดินถึงวัดเนินทอง ทั้งสามคนเดินเข้ามาในวัด และถอดรองเท้าเพื่อเข้าไปนั่งทำบุญ เมื่อกระท้อนเข้ามานั่งที่ จึงถวายอาหารและดอกไม้แก่หลวงตา โดยนั่งท่าเทพธิดา ยกปิ่นโตสองมือ วางของลงบนผ้าที่หลวงตาทอดรับ และก้มกราบ พร้อมกับคุณแม่คุณยายจำนวน3 ครั้ง กระท้อนนั่งฟังพระสวดอย่างสำรวมกาย ไม่พูดคุยขณะพระสงฆ์กำลังแสดงธรรม เมื่อพระสวดเสร็จเรียบร้อย คุณแม่และกระท้อนก็ได้นำน้ำที่กรวดเสร็จเรียบร้อยตอนแผ่เมตตามาเทใต้ต้นโพ กระท้อนลูกสวดมนต์เป็นตั้งแต่เมื่อไรจ้ะลูก เก่งมาก ลูกและเพื่อนได้ทำพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะที่โรงเรียนบ้านเนินทองมาแล้วค่ะ เลยคุ้นเคยกับการปฏิบัติตนของชาวพุทธมามกะที่ดีค่ะคุณแม่ คุณยายเดินมาหาคุณแม่และกระท้อน เดี๋ยวเราช่วยกันทำความสะอาดลานวัดกันต่อนะจ๊ะ ค่ะคุณยาย ถือว่าเป็นการดูแลรักษาศาสนสถานด้วยใช่ไหมคะ ใช่จ้ะลูก ทั้งสามคนร่วมกันทำความสะอาดลานวัด เก็บขยะบริเวณรอบๆ การที่เราเป็นชาวพุทธ คุณครูบอกว่า นอกจากจะเข้าวัดถือศีลแล้ว เราก็ควรดูแลศาสนวัตถุและศาสนสถานด้วย เพราะเป็นสมบัติส่วนรวมที่เราทุกคนควรช่วยกันดูแลรักษาอยู่เสมอใช่ไหมคะคุณแม่ จ้ะลูก นอกจากการนั่งสมาธิทำบุญแล้ว การทำความสะอาดวัดก็ถือเป็นการฝึกจิตใจเราอีกด้วยนะจ๊ะกระท้อน หลังจากที่ทั้งสามคนช่วยกันทำความสะอาดวัดแล้ว ก็ชวนกันเดินกลับบ้าน ระหว่างทางก็พูดคุยกัน กระท้อน หนูรู้ไหมว่า เวลาที่ยายมักจะชวนหนูนั่งสมาธินั้น มีประโยชน์อะไรกับหนูบ้าง ฝึกให้เรามีสมาธิค่ะ ถูกต้องจ้ะ แต่นอกจากนี้ยังช่วยให้เราเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ ไม่ประมาท รู้จักยับยั้งชั่งใจในการทำไม่ดีด้วยนะจ๊ะ ช่วยจริงๆค่ะ คุณแม่คุณยาย กระท้อนรู้สึกว่าตัวเองมีสติและไม่ประมาท เวลาจะทำอะไรขึ้นมากเลยค่ะ เวลาทำการบ้านส่งคุณครู ก็ไม่ค่อยผิดพลาดแบบเมื่อก่อนเลย เมื่อทุกคนเดินมาส่งคุณยายที่หน้าบ้าน ขอบคุณทั้งสองคนมากนะจ๊ะ วันนี้ยายรู้สึกอิ่มใจมากที่ได้ไปทำบุญกับหลานกระท้อนด้วย หนูก็เหมือนกันค่ะคุณยาย หนูชอบไปวัดกับคุณยายมากๆค่ะ กระท้อน หนูรู้ไหมลูก ว่ากระท้อนเป็นเด็กที่มีมารยาทและการปฏิบัติตนตามแบบชาวพุทธที่ดี เพราะหนูมีมารยาทที่ดีต่อผู้ใหญ่ พระสงฆ์ และการเข้าร่วมศาสนพิธี และปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะที่ดีอยู่เสมอ ขอบคุณคุณแม่และคุณยายนะคะ คราวหน้าเรามาทำบุญกันอีกนะคะ กระท้อนและคุณแม่ยกมือไหว้กล่าวลาคุณยาย และเดินกลับบ้านด้วยกันด้วยสีหน้าที่สดใส